สวัสดีชาวพอร์ตแบงค์นะครับ วันนี้ก็จะมาแจกโค้ด pb กันนะครับ วันนี้อยู่กับ TOPGARENA TheChannel นะครับ ก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ก็แจกโค้ดมานี้เป็นโค้ดที่สองแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวบอกเลขโค้ดเลยนะครับ โค้ด B A K O แล้วก็ ห้า S G T แล้วก็ W P V B แล้วก็สาม F H โอ้ย สาม S H เก้านะอ้าว สาม S H เก้านะครับ อันนี้เป็นโค้ด โค้ด อ้าว โค้ด M หนึ่งแปดแปดเจ็ด P A P I C สามสิบ วัน นะครับ ทางเราต้องขอไปแล้วนะครับโปรดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ